อยู่กับมอญตุกติดน้อยคิดดื้อพี่น้องมามานี่นี่เป็นสายพันธุ์เวียดนามพี่น้องเอามาจะเวียดคิดดื้อขนาดนั้นนี่ได้ปีนึงอลไรพี่น้องมามาโอ้เนี่ยนี่เนี่ยมันมานานแลพี่น้องเนี่ยนั่งลงนี่เห็นบ่เห็นบ่ แกที่เห็นพี่น้องแกงี่เงีนมาเท่ขึ้นพี่น้องบรกาดีพี่น้องอยู่ไฮอยู่นะอยู่หัวอยู่สวนสว่จนจ้าคลาบบรรยากาศดีพี่น้อง นี่แพงพี่น้่แต่ที่ฮันไปลานพี่นอ้อน่5ล้านขีดช่วง7ปีหลังบอกมาสมัยนี่2.5นี่80ลา้ลนานขีดริโนคทันสมัยเก่านี่ประมาณอยู่30,000บาทเดียวนี้ฮะหัวไดแล้วดี่นงจับแสนบาทดิโน่ไทย อากาศในปัจจุบันนั้นเราใส่กระต๊อกสก้าเดียวนี้แพงมากเนาะแหงหลายอาสบายดีพี่น้องเอฟซีแฟนคลับ <mem. S 2> พี่น้องเมื่อนี้อยู่ที่บ้านสวนพี่น้องบ้านสวนยางพาราพี่น้องบรรยากาศ อยู่หัวจุสวนพี่น้องนะี่กําลังสิเทพื้นพี่น้องบรรยากาศเย็นเย็นอยู่ชงไฮชงหน้าบันเฮ้าพี่น้องออกไปอยู่ชงไฮชงหน้านี่สบายใจดีพี่น้องอยู่กับธรรมศาสตร์อยู่กับพิธีชีวิตบานบของเฮ้าบรรยากาศสวนยางพาราให้พี่น้องเบง่งนี่เลียงงวัวเรียงควายพี่น้องงวัวควายกันห้าหกโตเลยพี่น้องบรรยากาศ ากาศดีเศรมฐันนี้นี่สวนยางพารากระสิประมาณสองเฮกตาร์พี่น้องตัวน,นี้จะเอ็ดบ้านสวนพี่น้องที่ปลูกมะเพ็ดมะเขือมีน้องปลาเด้ยวยพี่น้องคุณน้องปลาก็มีพี่น้องอยู่ยข,ข้างๆเลยให้พี่น้องเบิงเนาะนี่พี่น้องลูกมะฮง สุกไว้คิดมากพี่น้องอยากเว่าเกี่ยวกับบรรยากาศที่นี่อากาศดีพี่น้องดูข่าวฮั่นเห็นอันนั้นพี่น้องเพราะว่าเห็นกระเจ้าหยุดลำเรียงพี่น้องเนะาะมะคุงซุกพี่น้องอันนี้พันพันของไทยด้พี่น้องหน่วยบักใหญ่เนาะ หน่วยบักนี้ใหญ่พี่นอ้องเอฟซีแฟนคลับบรรยากาศอยู่ที่สวนยางพะลาพี่นอ้องเตียยางส้มบกสวนมะฮุงกันบรรยากาศมะฮุงนี่เอามาแต่จากจังหวัดอุบ,บลราชธานีพี่น้องพันมนเนาะเอามาจากขวางไทยแล้เป็นสายพันธุ์ไทยสวนยางพะราอย่ก็ นี่พี่น้องบรรยากาศเย็นดีพี่น้องอยู่ที่บ้านสวนหน้าที่น่าจะประมาณสองเฮกตาร์กว่าพี่น้องมีเลี้ยงควายเลี้ยงน้องป่าเอ็ดบ้านสวนมีรถถ่ายตกึกตกก็มีความสุขละวิถีชีวิตบ้านเฮาสวนยางนี่กำหนดนี่หาปีเจ็ด <c oughs> ปีพี่น้องกำหนดนี่สวนยางนี่ปลูกเจ็ดปีเป็นกีดนะพี่น้องเนาะ เจ็ดปีเริ่มได้กีดเลยพี่น้องแต่ว่าอันนี้หาก็ได้ห้าปีนี่ยังอีกสองปีจึงเป็นกีดเนาะรวมเบิดรห้าปีรวมบัตเจ็ดปีจึงเป็นกีดยางพาราเนาะยางของไทยพี่น้องเป็นสายพันธุ์ไทยเนาะบรรยากาศอากาศดีบานเฮาพี่น้อง บรรยากาศยังหัวยสวนคือเก่าตัวนี้น่าจะได้ห้าปีเลยพี่น้องกำหนดมันเจ็ดปีเด้กีดยางเี่ยังอีกสองปีก็เป็นกีดแหละคมกวงนี่สองเฮกตาร์ะพี่น้องเกียมเท็ดบ้านสวนพี่น้องกำลังเทคาดอยู่ ใช้ชีวิตแบบบานๆอยู่กับรถไถนาตึกตกนี่รถตึกตกกัน้ะรถไถนาตกตกพี่น้องใช้ชีวิตแบบบาน,นๆก็มีความสุขเลยพี่น้องเป็นอย่างคนไทยจึงนิยมใช้รถไถนาตกตกของไทยเพราะว่าเครื่องมันแรงพี่น้องมันแห้งเนา นี่จะเป็นเครื่องซีเจียพี่น้องคนทางฝั่งเล่าไตา้นินยมใส่กันหลายเครื่องตกตกอุทัยานตกต,ตก,ตกนี่บ้านสวนนี่พี่น้องกำลังสา้างผ้าสีรีบร้อยครบสุดเนาะกำลังเอ็ดเทนคั่วอยู่บรรยากาศอยู่ชงไฮทงหน้าเศร้ามานี่อากาศดีเดี๋ยวจะพาไปชมรีวิวบ้านสวนของข่อยปูกะโลรีบร้อยพี่น้องผ้าสี เบอกบรรยากาศงามหมดพี่น้องเดี๋ยวจะพาบังหนองสะบรรยากาศอากาศเย็นดีพี่น้องอยู่หยอยู่หน้าคือเก่าพี่น้องเอ้ยเลี้ยงงัวเลี้ยงควายตำธรรมศาสตร์บานเฮานี่น้องปลาพี่น้องจะให้บังหน่องปลาก่อน นี่้องปลาพี่น้องเป็นน้องปลาเนี่น้องปลานะเนาะเลี้ยงปลาสวายปลาปา,ปากประจุเนี่นพี่น้องน้องปลาเนาะวันนี้จะบวนเลี้ยงควายเลี้ยงงัวบวนแรงควายแรยงงัว เอาขิงง้วงขี้คว้ยไว้ปลูกผักปลูกหญ้าตามคำสอนบัดเฮาวิธีชีวิตแบบบ้านๆเลี้ยงไก่ได้พี่น้องไก่กระไรหลายเนาะเนี่ยไก่กหลายนี่พี่น้องไก่เนาะฝากเป็นกำลังใจและกดไลค์กดติดตามให้ช่องบบาแก้วปากสั้นได้พี่น้องอากาศ เริ่มหนาวแล้วหักษาสุขภาพเนี่ยพี่น้องตอนนี้จะเป็นบ่อนเลี้ยงควายเนาะเลี้ยงงัวเคนควายเลี้ยงควายอยูค่คนหน้าที่กว้างน่าจะสองเฮกตาร์กว่านะพี่น้องฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งนะเพื่อเป็นการแจ้งเตือนคลิปของน้องได้ในพี่น้อง บรรยากาศวันนี้โอ้อากาศห่อนเลยกำลังสร้างเงินคั่วใหม่สร้างเงินคัน่วบ้านสวนพี่น้องอากาศห่อนเอา้าหมอหน่อยอย่ก็นอนอยู่นี่มันหนาวพี่น้องหมอดิก๊กนี่นี่น้าติ๊กมันนอนอยู่พี่น้องนี่นอนตากแดดอยู่นะเริ่มจะเทอะไรพี่น้อง คอ้นาศนี่มับปรับดาวิ้นอยู่ตอนนี้ดินเร็วก็ชิเฮ้านเลยพี่น้อง